ตอนนี้นะคะเราก็มาตอนอยู่ที่สีอีกสีหนึ่งค่ะนั่นคือสีฟ้านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะการซ้อม
เอ่อ ก็ ก็คือเจ็บมือมากเลยค่ะเนี่ย
เจ็บมือมากเลยใช่ไหมคะ
ลุงสู้ขึ้นมาสั่งงานค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกรู้สึกไงคะ ดีใจไหมคะ
ดำมากเลยอ่ะ
รู้สึกไงคะ ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ แต่ก็เจ็บคอนิดนึงเพราะว่าวันนี้จีนกับองุ่นไม่อยู่ค่ะ
ไหนขอขอ
อู้คนนี้ชอบ ขอชอบ step หนึ่ง
อู้ค่ะขอขอโชว์ขอให้โชว์ step หนึ่ง
มันดำมากเลยอะ ก็เกดดำมากมันมันก็เกดมันก็มันก็ดำ
เอาเดี๋ยว
ที เอฟ ที คะ ที เอฟ ที จะไปเรียนกี่โมงคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะโชว์โชว์
ที เอฟ ที จะไปเรียนแล้วบอกว่ายังคะ ที เอฟ ที
โชว์ step หนึ่งโชว์ step หนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวเลือกก่อนเพลงเพลงเพลงบอกบอกเพลงอะไรบอกก่อนบอกบอกเพลง
ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมค่ะ เพลงเพลงเดี๋ยว
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
สีเขียวจะให้สีฟ้าขึ้นมาพร้อมเพลงยอดเยี่ยมค่ะ
ไปเลยเพลงอะไรเพลงอะไรยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมพร้อมสามเพลงยอดเยี่ยมเพลงไหนเพลงไหนเพลงคะยอดเยี่ยมที่ไหนกันดีคะ